ได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลุกนะให้นั่งขัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจด,ดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบายใครขลาๆกับตอนที่เราใล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างวางแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอาวัยวะไม่มีปอดตบม,ม้าไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นที่โลง่ลงว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้คลายท่อแกว้วท่อเพชรใสใสเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้ยคลายท่อแก้วท่อเพชร ใสใสคราวนี้เราก็มาทบทวนถึงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านสรุปคำสอนธรรมะปฏิบัติว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายถึงว่าเอาใจที่แวบ,บไปแวบ,บมาคิดเป็น,นเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางทองของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือท่านให้กําหนดบริกรรมนิมิตเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ใสๆไม่มีตำหนิเลย แต่ประเภทนั้นกลมรอบตัวไม่ได้มีเหลี่ยมอะไรไม่มีเหลี่ยมเจรันในแต่มีประกายเหมือนเพชรที่ต้องแสงเจิดจ้าให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วท้าคายเอาใจนะมาหยุดนิ่งๆที่กลางดวงใส ตรึกนึกถึงดวงใสลองกับ,กบประกอบบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอารหังสัมมาอารังสัมมาอารังเรื่อยไปเลยแล้วก็ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอารังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ที่กลางดวงใสๆนี่ท่านให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการหยุดนิ่งแล้วเนะี่ยทีนี้เรามาดูตรงนี้ไอ้ที่มันยากว่าจะทำใจอย่างไรเนี่ยมาหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ด เพราะเราไม่คุ้นเคยเลยที่จะเอาใจมาอยู่ตรงนี้เนะี่ยมันมีแต่ออกไปทั้งลูกในตาทั้งหูทั้งจม,มูกทางลิ้นทั้งกาย้วคิดเลยเปื่อยไปแต่พอให้เอามาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ฐานที่เจ็ดเนี่ยมันยากยากนะจาตอนแรกๆเนี่ย ยากสําหรับผู้ใหญ่ง่ายสําหรับเด็กเพราะว่าเด็กนั้นอนะระบบประสาทของเขามันทั้งกายวาจาใจเนะี่ยมันยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่ได้รับการหลอ่อหลอมด้วยระบบของความคิด คิดว่าจะเอาอย่างไรจะทำย่างไรเอาที่ไหนเอากับใครอะไรต่างๆเหล่าน,นี้เป็นต้นไอ้คิดว่าจะเอาอยัางไงเอาที่ไหนเอากับใครเนี่ยมันเลยทำให้ใจเนี่ยมันฟุง้งพอยิ่งอายุผ่านการเวลามามากเขาก็คุ้นเคยจนจินเพราะ,ะนั้นระบบประสาทจิตใจ จริงไม่ค่อยจะบริสุทธิ์มักจะหมองคือเธอคิดออกกันแล้วไปมาจะเอาที่ไหนเอากับใครเอาอย่างไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีแรงกดดันแต่ถ้าคิดไม่ออกเลยว่าจะไปเอาที่ไหนเอาอย่างไรเอากับใครเนะี่ยมันมีแรงกดดันอีนตรงนี้แรามาเป็นความเครียดที่ทำให้ใจหมอง ไม่บริสุทธิ์แล้ถูกโลกหล่อหลอมอย่างนี้เนี่ยยิงโตนานวันเข้าก็ยิ่งหมองหนักเข้ายิ่งเคลียดหนักเข้าการจะนึกไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยใช้ระบบไม่คิดเนี่ยยากแต่เด็กง่ายเด็กเนี่ยอย่างลูกในยอย่างนี้หรือเด็กตัวเล็กๆ กลัวบกกลัว,วอะไรต,ต่างถึงสิบขวบพอบอกหลับตาเขาก็หลับตาพอบอกว่าให้มองไปกลางท้องเขาก็มองนะแต่เขามองเบาๆเขามองแล้วก็ไม่ได้คิดก็ให้มองเขาก็มองแต่ไม่ได้คิดเพราะนั่นจิตมังก็หยุดนิ่ง กอบกับบริสุทธิ์อยู่แล้วบริสุทธิ์ในที่นี้คือระดับความอินโนเซนต์เนี่ยไม่ใช่บริสุทธิ์ขนาดหมดอิเลสนะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็เข้าถึงได้ง่ายแต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำได้อย่าเพิ่งไปท้อกัอนซะก่อนทีนี้มันมีวิธีที่จะวางใจตรงนี้นะ จเริ่มต้นตั้งแต่ปรับลูกในตาต้องอยู่ในองศาเดิมอย่าก,กดลงไปโฟกัสไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้ไม่ถูกคือพยายามที่จะโฟกัสยิ่งยิ่งกดลูกในตายิ่งเครียดยิ่งเพ่งคิ้วจะขมวดเข้าห,หากันเลยล่ะ แล้วมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะจิตมันหยาบความจริงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเหมือนเราเดินไปเนี่ยตาเรามองไปข้างหน้าแต่เราสามารถรู้ได้ว่าคนข้างๆผู้หญิงหรือผู้ชายโดยที่ทั้งๆท,งท,งที่เรามองเหมือนไม่ได้มองก็เรายังมองอยู่ จะมองด้วยจิตสำนึกในสำนึกลึกๆมองผ่านอย่างนั้นทั้ะทั้งๆลูกตาเราอยู่ในองศาที่มองไปข้างหน้าดูคนดูแผ่นป้ายดูรถลาแต่เราร้ว่าข้างๆมีคนอยู่ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าถ้ามองอย่างนั้นมองผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหลับตาอยากกดลูกในตานนถ้าเราไม่ฟังผ่านหรือฟุ้งจนลืมฟังคำคำนี้จะมีความหมายมากแค่เดียวคือลูกในตาจะอยู่ที่เดิมอยู่ในระดับที่เหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่ละปิดแล้วก็ทำความรู้สึกของใจ ด้วยสำนึกที่ละเอียดอ่อนมองเหมือนไม่ได้มองแต่ว่าไม่ได้มองมันก็เหมือนมองคล้ายๆมีมีละอองดาวเล็ก,ลก,ลกๆหรือเพชรใสๆที่มีคุณค่าอย่างมหาศาล มากจนกระทั่งเราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องไปสัมผัสมันมีคุณค่าม,มากเหลือเกินคือเราไม่สามารถจะไปแตะต้องได้ถึงจึงได้แตมม่มองผ่านๆมองผ่านๆให้เราทำความสํานึกอย่างละเอียดล,ะล,ะละึกๆสํานึกอย่างละเอียดล,ะละึกๆ ที่แผ่วเบาที่แผ่วเบาเบาถึงเพชรเม็ดนี้เนี่ยที่ใสๆสมีมูลค่ามหาศาลมองผ่านๆโดยลูกใดตายอยู่ที่เดิมแลาทำความรู้สึกเป็นสํานึกอย่างละเอียดที่แผ่วเบา วางไว้ตรงกลางเพชรที่ใสๆนั่นแหละคือการนึกในใจอย่างนี้จะทำให้ใจละเอียดได้แค่แตะแ,แผ่วๆมองผ่านๆแตะแผ่วๆมองผ่านๆด้วยสำนึกละเอียดลึกๆที่เบาๆ สบายสบายคล้ายดวงดาวในอากาศที่เป็นทุลีประดุดละอองของดาวโผยพุ่งมาที่ศูนย์กลางกายเป็นประกาย,ะยระยิบระยับนั่นแหล,ละเรามองอย่างนี้แล้วถ้าจะภาวนาก็ต้องภาวนาโดยไม่ได้ใช้กำลัง ถ้าใช้กำลังเขาเรียกว่าท่องภาวนามันต้องเป็นเสียงสัมมาอรหังที่ละเอียดอ,อ่อนคลายเสียงเพลงที่เราชอบหรือบทสวดมนต์ที่เราขึ้นใจคล่องปากขึ้นใจอย่างบทสวดสรนเริญคุณยายอย่างนี้เราคล่องปากขึ้นใจมันดังกล้องกับมาในใจ โดยไม่ได้ใช้กำลังในการท่องสัมมาอรังถ้าเราจะใช้ตั้งใช้แบบนี้ใช้ให้เป็นอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาในสำหรับผู้ที่วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดไม่เป็นเนี่ยต้องมันฝึกฝน สมมุติว่าวันนี้เราทําไม่ได้เพราะแรงไปอดที่จะไปโฟกัสไม่ได้กดลูกในตามองไปไม่ได้ก็ช่างมันพรุ่งนี้ฝึกใหม่วางแผ่วๆแต่ถ้าแผ่วเกินไปเอา้าวมันเผลอหลับหรือฟุ้งอ่เราก็ฝึกใหม่นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึก ทำภารกิจอะไรแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆเพราะมันไม่มีทางลัดอื่นใดที่จะให้เขาถึงจุดที่หยุดนิ่งได้นอกจากความพยายามแล้วก็หมั่นสังเกตปรับปรุงปรับใจเราทุกรอบทุกครั้งทุกวันถ้าเรามีฉันทะ ขนาดหลงไหลไม่ได้ตายเถอะต้องเอาให้ได้อย่างนี้เนี่ยเราจะสมหวังสักวันหนึ่งเราก็จะฝึกได้ทำได้เราจะรู้จักคำว่าพอดีเมื่อเราพอใจมันจะสบายสบายชาวต่างประเทศยังไง เขาไม่รู้อะไรมาเลยเหมือนซื้อตั๋วไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเขาฟังแล้วก็ทำตามอย่างง่ายๆแก่ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบเดี๋ยวก็จะพบแสงสว่างพบดวงธรรมอย่างง่ายๆหลวงพ่อเชื่อว่าลูกหลวงพ่อทุกคนนักเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิญญาทุกท่านทั่วโลกทําได้ถ้าได้ทาอย่างสม่ำเสมอและทําตามที่ได้แนะนําอย่างนี้เนะี่เดี๋ยว,วเราจะสมหวังทีนี้ถ้าหากว,าว่าเรายังมาวางใจไว้ที่ฐานที่เจ็ดยังไม่ได้เราก็จะเริ่มจากฐานอื่นไปก่อนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจชอบสบายใจจะนึกวร่าตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วเต็มห้องสุดขอบฟ้าก็ได้แล้วพอใจเราหนิ่งสบายๆมันจะมีแสงผ่านมาแวบไปแวบมาเป็นดวงก็มี ข้างๆข,ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาล่างบนก็มีก็เฉยไว้เล่นตัวไว้เรื่อยๆจะไปสนใจทั้งๆที่อยากมองใจจะขาดถ้าเราจ้องก็จะหายเผลอหายอีกเพราะนั้นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวจะมาอยู่ ณนะจุดที่เราพึงพอใจเองแลพะพอใจนุ่มโดนโคนกับการงานแล้วก็น้อมเข้ามาที่ฐานที่ 7. เจ็ดหรือบางทีมันลงมาเองเลยเนะี่ยอยู่ตรงกลางใสบริสุทธิ์นี่นะจำจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเรานึกโดงแก้วก็ไม่ออกองค์พระก็ไม่ได้เราก็นึกถึงหลวงปู่บ้าง คุณยายบ้างหรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนจะเป็นเพชรดินจินดาผลละหมากลากไม้อะไรได้ทั้งนั้นแต่ต้องเป็นวัตถุสิ่งของที่นึกแล้วสบายใจใจสูงส่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเราก็นึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไม่ผิดวิธี พอใจมันนิ่งใจมันสบายแล้วนะเดี๋ยวมันขามาเองจากฟุ้งมากจะมาฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุง้งจากมืดก็จะมาสว่างมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมันใครที่นั่งแล้วมันยังฟุ้งอยู่ก็ช่างมันนะลุงนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะเราเป็นมนุษย์ธรรมดาเมื่อชีวิตประจำวันมันต้องคิดความคิดอะไรที่วนอยู่ในใจเรามากมันก็ฟุ้งมากถ้ามีความคิดอะไรอยู่ในใจเราน้อยมันก็ฟุ้งน้อยถ้าเราหัดตัดใจไม่อะไรเอาวอน หรือหัดหักใจให้ได้มันก็ฟุ้งน้อยถ้าตัดใจไม่ได้มันก็ฟุ้งมากเราก็ถือว่ามเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะฟุ้งเป็นภาพเป็นเสียงหรือมาทั้งเสียงทั้งภาพก็ช่างมันช่างมันสองคำนี้แหละแล้วก็นั่งเฉยๆไปเรื่อยๆเมื่อเราทําอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า มันจะฟุ้งอยู่ในระดับที่เราไม่ลำคาญทั้งๆท,ท,ที่ฟุ้งเท่าเดิมแต่เราไม่ลำคาญนั่นเราเป็นต่อแล้วแล้วพอเรานั่งในครั้งถัดถดมาดรู้สึกว่าเออมันเริ่มโลง่งเริ่มโปรง่งเริ่มเบาเริ่มสบายเริ่มตัวขยายเริ่มรู้สึกตัวหาย หรือเวลามันหมดเร็วเหลือเกินนั่นก็เป็นมีเตอร์วัดเป็นเครื่องวัดว่าใจเราเริ่มรวมเป็นสมาธิแล้วแต่เขาเรียกว่าคันดิกะสมาธิยังเป็นสมาธิอ่อนๆอยู่ที่เราก็ฝึกไปเรื่อยๆถ้าเรารักที่จะเข้าถึงพระธรรมกายอยากจะมีสุขที่แท้จริง อยากศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตยอยากพ้นทุกข์อยากมีที่พึ่งที่ล,ลึกเราก็จะขยันฝึกฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะสมหวังแต่อย่าคิดเลยเถิดพิตกกังวลว่าโอ้กว่าจะเห็นคงตายมั้งก่อนตายมั้งหรือชาติหน้ามั้ง อย่าเลยเถิดไปขนาดนั้นนะลุงนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันจะเร็วๆนี้แหละจุดที่จะถึงนะ่ยมันใช้เวลาแค่วินาทีเดียวเท่านั้นถ้าเวลาใจมันหยุดนิ่งๆได้แต่เราตั้งใจทำความเพียรกันอย่างจริงจังแล้วมันปรับปรุงให้มันถูกหลักวิชา วินาทีเพชรวินาทีพลอยนั่นแนหะจะต้องมาถึงเราอย่างแน่นอนอาจจะคืนนี้ก็ได้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้เพราะจะนัห้นั่งไอสบายใจไอเบิกบ้านให้แชมชื่นต้องนั่งอย่างนี้นะลรกนะ่มันทบทวนเอาที่แนะนำไปเนะี่ย คืนนี้ก็เช่นเคยใครเหนื่อยใครเพลียใครง่วงใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับที่กลางกายกลางโอแห่งทะเลบุญใครเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ทำอย่างนี้นะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตูทุกๆุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเ,เลจ้า